สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับคลิปนี้เราจะพาไป ชม จุดกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติแม่วะ ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง อุทยานแห่งชาติแม่วะนะครับก็ สูง จากระดับน้ำทะเล ประมาณ 300-400 เมตรนะครับแล้วก็มี ยอดเขาที่สูงที่สุดอยู่ที่ ความสูงพันต้นๆจากระดับน้ำทะเล อัตราค่าบริการของคนไทยที่เข้าไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 บาท ต่อคนต่อท่านนะครับ ส่วนชาวต่างชาติก็ประมาณ 100 บาท พื้นที่ของอุทยานแม่วะนะครับพืชพันธุ์ไม้ก็จะเป็นพวกไม้เบญจพรรณพวก ไม้เต็งไม้รัง ไม้ประดู่ประมาณนี้นะครับ พอเข้ามาข้างในนะครับจ่ายค่าบริการแล้วก็จะเดินทางเข้ามาประมาณสัก 300 เมตรนะครับก็จะมาถึงลานกางเต็นท์อยู่ทางซ้ายมือ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ความเรียบร้อยนะครับลักษณะของลานก็จะ ประมาณสนามฟุตบอลนะครับมีทะเล มีริมธารมีภูเขาให้ดูอย่างใกล้ชิดเลยและ อุทยานได้สร้างทะเลยื่นลงไปนะครับยื่นลงไปที่ ลำธารสามารถมองเห็นลำธารได้ และมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เลยจากจุดกางเต็นท์ขึ้นมาอีกประมาณ 300 เมตรเดินทางตามเส้นทางเลยนะครับมีเส้นทางเดียว ก็จะมาถึง น้ำตกแม่วะนะครับซึ่งน้ำตกแห่งนี้พี่ติ๊ก เจษฎาพรเคยมาแล้วนะครับ เราก็เลยมาตามรอยอีกครั้งหนึ่ง น้ำตกแม่วะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับวันนี้เราพาเดินไปได้แค่ชั้นเดียวเนื่องจากว่า เรามาช่วงค่อนข้างที่จะโพล้เพล้แล้วนะครับเลยไม่สามารถที่จะ พาขึ้นไปดูทั้ง3ชั้นได้แต่ปัจจุบันนะครับณปัจจุบันก็ มีน้ำไหลอยู่นะครับทางนักท่องเที่ยวมาก็ ไม่ผิดหวังนะครับแต่ว่าคงจะ น้ำคงจะไม่ไหลแรงอย่างที่เรา คาดหวังกันนะครับแต่ว่าก็ยังมีให้เห็นอยู่ ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับเชิญชม ธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่วะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทางข่าว Channel ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
You feel it, can you feel it? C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 an